สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะวันนี้ทุกคนกำลังจะทำการทดลองเรื่อง แรงลอยตัว แรงลอยตัวเนี่ยมีทิศทางยังไงคะ ตรงกันข้ามกับแรง ดึงถูกของโลกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เราก็กำลังทดลองโดยใช้ดิน อ่าดินน้ำมันมาปั้นเรือ ทีนี้ให้ทุกคนออกแบบเรือ ว่าจะออกแบบเรืออย่างไรแล้วมันลอยน้ำได้ นอกจากลอยน้ำได้แล้วยังต้องทำไมนะ บรรทุก บรรทุกลูกแก้วให้ได้ทำไม มากที่สุดพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปกันเลย ไหนมาถึงเหรอ โอ้โห
ไหนลอยได้ยัง
มาดูว่าใครจะบรรทุกลูกแก้วได้เยอะกว่ากัน
ตั้งหลังมันจะได้ดันน้ำ น้ำจะได้พยุงได้ตั้งหลังมึงห้ามแน่นเกิน
เราอย่าข้างบนแน่นนะ กุญแจนะ เราข้างบนแน่น
อ้าว ได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
โอ้โห ได้กี่ลูกคะเนี่ย
ได้ยี่สิบสองลูกค่ะ
ยี่สิบสองลูก โอ้โห ทรงเรือเป็นยังไง หยิบเรือขึ้นมาดูสิ อ่าหยิบเรือขึ้นมาหน่อย อ้าว
เป็นทรงหม้อแกงค่ะ
ขึ้นมาสูงๆค่ะสูงๆค่ะ ทรงหม้อแกง อ๋อ ก้นแบบว่า
หนู
กว้างๆหน่อยใช่ไหม
หนูจะทำให้มันบาง
เสียงดังอ่ะทำไมเสียงดังอ่ะ คุณคะ โอ้อ่า
ๆใส่แล้วนะ
โอเคค่ะ
ยี่สิบสอง
โอ้โหปรบมือปรบมือ อ่า ทรงเป็นไงอ่ะ ทรงเป็นไง
เรียบ ทรงภูเขาไฟค่ะ
ไม่ อ่า ฐานมันเป็นยังไงคะ กว้างไหม
กว้าง
กว้างนะ น่าจะใส่ได้อีกไหม น่าจะใส่ได้อีกนะ มีเทคนิคยังไงล่ะคะที่ทำให้ลูกแก้วบรรจุลูกแก้วได้แล้วลอยน้ำได้เยอะ
หนูจะทำให้พื้นมันบางๆค่ะ มันจะลอยน้ำได้ค่ะ
ๆอ๋อโอ
แล้วก็ค่อยๆทำสูงๆค่ะ
เค
เพราะหนูหนูว่าน้ำมันจะอยู่ระดับสูงแล้วมันก็จะจมแล้วมันก็ จะพัง
อ๋อ
ต้องทำสูงๆเอาไว้อะค่ะ
โอเค เก่งมาก เก่งมาก อันนี้ก็บรรจุได้หมดเลยเหรอ โอ้โห ทรงกะลามะพร้าวเหรอ โอ้โห ทรงกะลามะพร้าวเนี่ย อืม ฮะ
นี่ค่ะเรือ
เรือรูปหัวใจของเราก็สามารถบรรจุลูกแก้วได้เหมือนกัน ไททานิกที่ว่าจมเมื่อสักครู่นี้เป็นไงคะตอนนี้ โอ้โห ลอยละล่องเลย อ่ะต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนรูปทรงของเรือตอนนี้ทรงของเรือของเราก็กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วคอก็จะออกมาปีกก็จะมา ชื่อว่าเรืออะไรคะเนี่ย
เรือหงส์ค่ะ
อ้าวเรือหงส์
ค่ะ
อ้าวเรือหงส์เหรอคะนึกว่าเรือห่านค่ะ อ้าวกลุ่มนี้ล่ะคะยังไม่เปลี่ยนทรงเลยค่ะกลุ่มนี้เป็นไงคะ
กำลังจะสร้างกำลัง
แล้วทรงเนี่ยชื่ออะไรคะ คุณ
เรือ
อ้าว
เรือโบ๊ท
เรือโบ๊ท
แต่รูปร่างเป็น
โอ้เรือโบ๊ทรูปร่างเรืออะไรคะเนี่ย
เรือจอกแหลมค่ะ
เรือจอกแหลม เรืออะไรนะ
เรือจอกแหลมค่ะ
เหรอ เป็นไงอ่ะ
มันเห็มเห็มอะค่ะ อันนั้นก็เรือดำน้ำค่ะ
เรือดำน้ำ
เรือดำน้ำลุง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 ป้อม
อ๋อเรืออ๋อเรือดำน้ำลุงป้อม
ใช่ค่ะเรือดำน้ำลุงป้อม หนูคิดชื่อให้แทนแล้วค่ะ
โอ้โห
เรือจอกแหลมใต้หลังเป็นธง